การติดตั้งและการตั้งค่าโปรแกรม JTW Coffee สำหรับการติดตั้งนะครับ เราจะต้องมีไฟล์หรือว่าเตรียมไฟล์ที่ใช้ในการติดตั้งกันก่อน ซึ่งไฟล์ต่างๆ เราอาจจะได้มาจากแผ่น ซี ดี ที่ได้ซื้อไป หรือว่าจะมา download จากเว็บไซต์เว็บนี้ก็ได้นะครับ ในที่นี้จะ ทดลองการ download ไฟล์ต่างๆ ที่ใช้ในการติดตั้งเนี่ยจากเว็บไซต์นะครับ ก็ให้เราเข้ามาในส่วนของเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท แอนทวี ดอท คอม นะครับ ก็คือเว็บนี้นะครับ หลังจากที่เราเข้ามาในหน้าของเว็บไซต์แล้วนะครับ ให้เราเข้าไปในส่วนของโปรแกรม JTW Coffee and ซี อี นะครับ เลือกทดลอง download ใช้ฟรีนะครับ ก็จะเห็นว่ามีไฟล์ต่างๆ ที่ใช้ในการ download นะครับ จะมีอยู่ สอง ส่วนที่เราจะต้อง download สำหรับโปรแกรม JTW Coffee นะครับ ก็คือเป็น JTW Coffee สามสิบสอง บิตกับ หกสิบสี่ บิต ในการที่จะเลือกว่า download สามสิบสอง บิต หรือ หกสิบสี่ บิตนะครับ ก็ให้เราดูในส่วนของประเภทของ Windows ของเราด้วยนะครับว่า Windows ของเรานั้นเป็น หกสิบสี่ บิต หรือ สามสิบสอง บิต นะครับ จุดสังเกตในการที่จะดูว่า Windows ของเรานั้นเป็น หกสิบสี่ บิต หรือ สามสิบสอง บิต นะครับ ก็ให้เรามาคลิกขวาที่ My Computer นะครับ แล้วก็ไป Property นะครับ จากนั้นดู System Type เป็น สามสิบสอง บิต หรือ หกสิบสี่ บิต นะครับ จากตัวอย่างนี้คือออย่างของผมนี่ก็คือ หกสิบสี่ บิต เพราะฉะนั้นในการ download ไฟล์ที่ใช้ในการติดตั้งโปรแกรมนะครับ ก็จะเป็น หกสิบสี่ บิต นะครับ ก็ทำการ download มาเก็บไว้ก่อนนะครับ จากนั้นนะครับก่อนอื่นที่เราจะต้องติดตั้ง ก่อนที่เราจะติดตั้งไฟล์ โปรแกรม เราจะต้องติดตั้งโปรแกรมอื่นๆที่จะต้องใช้ควบคู่กันด้วยนะครับ โปรแกรมอื่นๆก็คือที่จะต้องใช้ก็คือ dot net Framework และ Crystal Report แล้วก็ เอส คิว แอล Compact Edition นะครับ ในการติดตั้ง dot net Framework นะครับ ถ้าเป็น Windows สามสิบสอง บิต นะครับ แนะนำให้ติดตั้ง dot net Framework สี่จุดศูนย์ ถ้าเป็น Windows หกสิบสี่ บิต แนะนำให้ติดตั้ง dot net Framework สี่จุดห้า นะครับ ส่วนที่ สอง ก็คือ Crystal Report ในการ download Crystal Report เพื่อมาติดตั้งนั้นนะครับ เราให้เราทำการ download สองไฟล์นี้นะครับนะครับ สามสิบสอง บิตกับ หกสิบสี่ บิตนี่ครับ download มาทั้งคู่เลยนะครับ แล้วก็ทำการติดตั้งทั้งคู่เลย ถ้าเป็น หกสิบสี่ บิตนะ แต่ถ้าเป็น Windows สามสิบสอง บิต ก็ให้เราติดตั้งเฉพาะ สามสิบสอง บิตนะครับ ส่วนต่อมาก็คือ เอส คิว แอล Compact Edition ตรงจุดนี้ก็ให้เรา ดูให้ตรงกับประเภทของ Windows ของเราด้วยนะครับ ว่าเป็น Windows สามสิบสอง บิต หรือ หกสิบสี่ บิต นะครับ หลังจากที่เรา download ไฟล์ต่างๆ มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้ไฟล์ ประมาณนี้นะครับ ก็จะได้ส่วนต่างๆก็คือ dot net Framework Crystal Report แล้วก็ เอส คิว แอล Server Compact Edition แล้วก็ไฟล์ที่ใช้ในการติดตั้งโปรแกรมนะครับ เราก็ทำการติดตั้งลำดับในการติดตั้งนะครับ ให้เราทำการติดตั้ง dot net Framework ก่อน จากนั้นติดตั้ง Crystal Report นะครับ แนะนำถ้าเป็น หกสิบสี่ บิต ให้ติดตั้งทั้งคู่เลยนะครับ แล้วก็ติดตั้ง เอส คิว แอล Server Compact Edition นะครับ ก็ให้เราติดตั้งตามประเภทของ Windows ของเรานะครับ จากนั้นนะครับพอเราติดตั้งทั้ง สาม ไฟล์นี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาติดตั้งโปรแกรม jtwcoffee download มาแล้วเราจะได้เป็น dot ไฟล์ที่เป็น .winrar นะครับ ให้เรา extract ไฟล์ก่อนนะครับ พอ extract ไฟล์เสร็จแล้วเราจะได้โฟลเดอร์จุดนี้นะครับ แล้วก็ในภายในโฟลเดอร์นี้ก็จะมีไฟล์ไฟล์นี้ ซึ่งเป็นไฟล์ที่ใช้ในการติดตั้งนะครับ จากนั้นเราจะต้องทำการติดตั้งก็คือให้เราดับเบิลคลิกที่ไฟล์นี้นะครับ คลิกปุ่ม next ครับ ก็ให้เลือก path ที่ใช้ในการเก็บในการในการเก็บโปรแกรมนะครับ แนะนำให้ติดตั้ง path อื่นนะครับ ที่ไม่ใช่ไดรฟ์ C เราอาจจะติดตั้งในไดรฟ์ D ไดรฟ์ E ก็ได้นะครับ เพื่อหลีกเลี่ยงสิทธิ์ permission ในการเข้าอ่านไฟล์นะครับ ในการใช้โปรแกรม ในที่นี้ผมจะลองติดตั้งในส่วนของไดรฟ์ E แล้วกันครับ จากนั้นคลิกปุ่ม next ครับ คลิกปุ่ม next ครับ แล้วก็คลิกปุ่ม install ครับ หลังจากที่เราติดตั้งเสร็จแล้ว เราจะได้ไอคอนตรงนี้ขึ้นมา ก็คือไอคอนของโปรแกรม jtwcoffee นะครับ โอเค หลังจากที่เราติดตั้งเรียบร้อย ปรากฏไอคอนขึ้นเรียบร้อยแล้ว ส่วนต่อมาที่เราจะต้องตรวจสอบก็คือ ตรวจสอบอการทำงานต่างๆของโปรแกรมนะครับ ก็ให้เราเข้าไปในส่วนของอโปรแกรม โดยการดับเบิลคลิกที่ไอคอนนี้นะครับ Password default password admin ก็คือ username เป็น ศูนย์ศูนย์หนึ่ง password ก็คือ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ตรงจุดนี้หลังจากที่เราได้ล็อกอินเข้าไปแล้ว เราก็สามารถที่จะไปแก้ไขได้นะครับ ในที่นี้ผมจะล็อกอิน ศูนย์ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ password ศูนย์ศูนย์หนึ่ง หลังจากล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะได้หน้าตาของโปรแกรมประมาณนี้นะครับ เราสามารถที่จะปรับให้เต็มหน้าจอได้หรือว่าปรับนะครับให้พอพอดีเพื่อที่จะใช้อย่างอื่นได้ด้วยก็ได้นะครับ จุดแรกที่เราจะต้องทดสอบนะครับ ก็คือส่วนของรายงานนะครับ ให้เราเข้ามาส่วนของรายงานสิ้นวัน นะครับ ครับ มาตรวจสอบครับว่ารายงานเราใช้ได้ไหม จากตัวอย่างแสดงว่ารายงานของเราตัวนี้ใช้ได้ตามปกติ แต่ถ้าไม่ขึ้นแบบนี้ก็แสดงว่า เราติดตั้ง Crystal Report ไม่สำเร็จหรือว่ามีปัญหาอะไรสักอย่างเนี่ยเราต้องไปทำการติดตั้งให้เรียบร้อยเสียก่อนนะครับ นี่คือในส่วนแรก ที่เราจะต้องตรวจสอบ นะครับ อย่างอื่นเราก็ลอง เลือกดูนะครับ อันนี้ก็คือปกติ เบื้องต้นก็คือให้เราตรวจสอบในเรื่องของรายงาน แล้วก็ ลอง ยิงขายอยู่นะครับ แสดงว่าลักษณะประมาณนี้ก็คือโอเค โปรแกรมพร้อมที่จะใช้งานได้ตามปกติ ส่วนอื่นๆในการตั้งค่าอื่นๆนะครับ เดี๋ยวเรา จะค่อยไปเรียนรู้ในส่วนหัวข้อต่างๆนะครับ สำหรับอันนี้ก็คือการติดตั้งแล้วก็การตั้งค่าเบื้องต้นของโปรแกรม JTW Coffee นะครับ